หนุ่มกรรชัยโฟนอินถึงหนุ่มกะลาจี้ถามทุกเรื่องกลางโหนกระแส จูนนั่งปาดน้ำตา รายการโหนกระแสเดือดเลยทีเดียวค่ะ หนุ่มกรรชัยเชิญจูน เพ็ญชุลีภรรยาหนุ่มกะลา มานั่งพูดคุยประเด็นเตรียมหย่าภรรยา และได้โฟนอินสดถึงหนุ่มกะลา เคลียร์ประเด็นที่กำลังเกิดขึ้น เจ้าตัวลั่นขอโทษภรรยา และขอรับผิดไว้เพียงคนเดียวแทนครอบครัวและผู้หญิงคนนั้น แต่ไม่ได้จะปกป้องโดยหนุ่มกรรชัยถามถึงเรื่องการออกมาไลฟ์สดพูดว่าจะหย่ากับภรรยา หนุ่มกะลาบอกว่าตนเป็นนักร้องที่มีทุกวันนี้ประสบความสำเร็จได้เพราะสื่อสารกับแฟนคลับทุกเรื่อง และวันที่รู้สึกว่าทำพลาดที่สุดก็เลยอยากจะสื่อสารและขอโทษแฟนๆ แต่ด้วยความประมาทเลยทำให้พูดไม่เคลียร์จนโดนถล่มเละหนุ่มกะลาบอกว่าเรื่องทั้งหมดยอมรับความผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว คือรับผิดแทนครอบครัวที่กำลังโดนโจมตี และยอมรับผิดแทนผู้หญิงคนนั้น แต่ไม่ใช่ว่าจะปกป้องเขา อย่าเข้าใจผิด ขอใช้โอกาสนี้ขอโทษจูน เพราะทำกับเขาไว้เยอะ เรื่องหย่าจากนี้คงกลับไปคุยกันหลังบ้าน เมื่อเรื่องมาขนาดนี้ก็จะให้อยู่ที่จูนแล้วว่าจะอย่างไรต่อด้านจูนค่ะก็บอกว่าจะคุยกันเรื่องข้อตกลงอะไรกันให้เคลียร์ แล้วก็ค่อยไปว่ากันต่อไป แต่แนวโน้มก็คือไม่ได้ไปต่อในฐานะสามีภรรยา ส่วนเรื่องผู้หญิงที่เป็นข่าวหนุ่มกะลายืนยันจะจบความสัมพันธ์ และที่บอกว่าจะหย่ากับจูนไม่ได้คิดจะไปเริ่มต้นใหม่กับผู้หญิงคนนั้นเลย ที่ผ่านมาก็เคยคุยกันแล้วเรื่องการโพสต์ต่างๆ หนุ่มกรรชัยก็ถามย้ำว่าแล้วเขาจะยอมเลิกกับคุณหรอ เพราะเขาดูก็ติดหนึบคุณนะ หนุ่มกะลาบอกว่าก็คงยอม เพราะว่าด้วยข่าวที่เกิดขึ้น หนุ่มกรรชัยถามย้ำกลับไปว่าแล้วถ้าเขาไม่ยอมเลิกล่ะ หนุ่มกะลาบอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ผมตอบไม่ได้เลยครับ ผมว่าเขาก็คงคิดเหมือนกันจากแรงกดดันที่มีจากคนทั้งชาติณขนาดนี้